ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไพศาลนครดำซิ่งนะครับ คลิปนี้จะพา FC และ ผู้ชมมา ชมชลประทานเวลเวนะครับ ช่วงเช้าตรู่เลยประมาณ6 โมงเช้าระดับน้ำ ของชลประทานนะครับ ระดับน้ำสูงขึ้นมากครับ จากตรงท่อครับที่ ทำที่กั้นน้ำอยู่ครับ มันสูงขึ้นมากจริงๆครับจาก ความลึกเดิมมัน ประมาณ5 เมตรเนาะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจากเดิมมันลึกเท่าไหร่ เพราะว่า ไม่ค่อยมีความรู้นะครับ แล้วก็ขุดลึกเพิ่มเข้าไปอีกครับประมาณ4 เมตร ประมาณ4 เมตรได้ครับว่าจะลึกขนาดไหนแล้วระดับน้ำสูงขึ้นมาอีกนะครับ ดูสิครับโอ้โห จากปริมาณฝนที่ตกลงมาเรื่อยๆนะครับ ทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นมากครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ มีคนมาปักเบ็ดด้วยนะครับ มีคนมาปักเบ็ดด้วย นะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ ระดับน้ำโอ้โห นี่คือบรรยากาศช่วงเช้าตรู่เลยนะครับ น้ำเยอะมากนะครับพี่น้อง มันสูงเพิ่มขึ้นจริงๆครับพี่น้อง ดูดิ สูงขึ้นมากครับ นี่ก็คือทาง ไพศาล ป่าชันนะครับ ช่วงเวลาเช้าตรู่เลยนะครับ6 โมงเช้า ครับผมจะตื่นมายกมองครับว่า จะได้กี่แต้มครับเราไปติดตามกันครับ นะครับ ระดับน้ำสูงขึ้นมากครับ สูงขึ้นจริงๆนะครับ อาจจะมีปลามาอาศัยแล้วเป็นบางส่วนนะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำลึกมากนะครับช่วงตรงกลางนะครับ ครับนี่คือวิว บรรยากาศช่วงเช้า นะครับ ผมจะตื่นมายกมองแล้วก็ดู สถานที่นา นะครับ เดี๋ยวจะพาติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ดินตรงนี้ เป็นดินเหนียว เดินปุ๊บติดรองเท้าปั๊บเลย นะครับ ก็ ตอนนี้ ที่นา บ้านผมก็ นี่คือทางเข้าประตู บ่อน้ำของผมครับ นี่ก็คือบรรยากาศ ของ ท้องนาของผมนะครับดูสิครับ หลังจากที่ตัดหญ้าเขียวชอุ่มเลยครับ นะครับ เขียวชอุ่มมาก เขียวชอุ่มมากเลยนะครับ แล้วบ่อน้ำต้องสร้างแบบนี้ครับ ตอนนี้ พ่อเอา ที่กั้นแยง นะครับ มานะครับบริเวณเนี่ยครับตรงนี้ครับ ที่กั้นแยง นะครับ อาจจะมีเสียงปลาหรือเปล่าตรงนี้ ได้ยินเสียงจับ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  ครับ นี่ครับคือสภาพ ท้องไร่ท้องนาที่ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ